Chat จี พี ที นี่โด่งดังเหลือเกินนะครับ ล่าสุด Microsoft มาลงทุนร่วมเป็นหมื่นล้านดอลลาร์เนี่ยนะฮะ ก็ประกาศจะเอา Chat จี พี ที ลงไปใส่ในชุดโปรแกรมสำนักงานอย่าง Microsoft Office แล้วใช่ไหมฮะ งานนี้ Google อยู่เฉยๆไม่ได้ครับ Google เตรียมที่จะเอา เอ ไอ ไปใส่ใน Google Workspace ด้วยเช่นกัน ทนกระแสของ ChatGPT ไม่ไหว <laughs> Google ประกาศเตรียมเพิ่มฟีเจอร์ผู้ช่วย เอ ไอ ลงในแอปจัดการเอกสารแบบกลุ่มนะครับ หรือที่เรียกว่า Google Workspace Google Workspace เนี่ยจริงๆมันก็คืออ่า Gmail ที่เราสามารถทำงาน Collab หรือว่าทำงานประสานกันกับแอปอื่นๆนะฮะแอปอื่นๆก็คือ service ทั้งหมดของ Google นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Doc Google Sheets Google Slide นะครับ หรือว่าเอ่อ Google Calendar เนี่ยรวมได้หมดเลยนะครับ Google เนี่ยตั้งใจที่จะเปิดตัวผู้ช่วยคนใหม่คนนี้นะครับ แล้วใส่เข้าไปใน Workspace ก็คือนั่นหมายความว่าทุกบริการของ Google เนี่ยก็จะมี เอ ไอ ช่วยหมดเลยนะครับ ซึ่งงานนี้จะไปสู้กับทาง Microsoft Office อย่างแน่นอน เอ ไอ ตัวใหม่นี้จะมาถูกใช้ในแอปหลักๆ นี่นะครับผมอ่านตามนะ มี Google Doc มี Gmail มี Google Meet มี Google Chat แล้วมี Google Sheet แล้วก็ Google Slide เห็นไหมหลักๆ เป็นชุดโปรแกรมสำนักงานทั้งนั้นนะครับ อย่างเช่นใน Google Docs นะครับ จะสามารถรวบรวมวิเคราะห์และสรุปไอเดียเพื่อเขียนเป็นชิ้นงานออกมาได้นะฮะ เออ อีกหน่อยนะ เราอยากจะเด็กๆ อยากจะทำรายงานเนี่ย เราก็แค่บอกว่าอยากทำรายงานเรื่องเกี่ยวกับอย่างนี้อย่างนี้ มีข้อมูลเรียงเรื่องตั้งแต่นี้จนจบนี้ แล้วเดี๋ยวที่เหลือ Google Docs สามารถเขียนออกมาเป็นชีตได้เลย <laughs> เป็นกระดาษเป็นเอกสารออกมาได้เลย เป็นเรื่องเป็นราวเลย จะเอาความยาวเท่าไหร่ก็สั่งเข้าไป โอ้โห แล้วคุณครูอีกหน่อยเนี่ยสั่งให้เด็กทำรายงานเนี่ย เด็กจะได้ใช้ฝีมือไหม เออ น่าคิดนะ ถ้าเป็น Gmail นะครับ คุณสามารถให้ เอ ไอ เนี่ยเขียนเมลแทนคุณได้เลย โดยที่คุณกำหนดหัวข้อมานะครับว่า คุณอยากได้อะไรในอีเมลนี้บ้างจะต้องเป็นฟอร์มแบบสื่อสารแบบไหนเรียนใครพูดจาเรื่องอะไร เขียนเหมือนเขียน prompt อะนะฮะแล้วก็บอกมันว่าทั้งหมดเนี้ยช่วยแต่งเป็นอีเมลฉบับเต็มขึ้นมาฟึบเดียวกดออกมาได้เลย แล้วก็ส่งเลยโอ้โห อีกหน่อยนะ ไปขออนุญาตอะไรใครนำเสนอลูกค้าทำ Google Slide นะครับเนี่ยอย่างอย่างใน Google Slide เนี่ยมันสามารถสร้างรูปภาพ สร้างวิดีโอประกอบใส่เสียงประกอบด้วย เพื่อที่จะปรับปรุงงานนำเสนอของเราให้ดีขึ้น เราอาจจะต้องทำโครงหน้าคร่าวๆเอาไว้ นะฮะเสร็จแล้วเราบอกว่าตรงนี้ เอ ไอ ช่วยใส่รูปภาพประกอบหน่อย เอ ไอ ตรงนี้ช่วยทำวิดีโอประกอบหน่อย ช่วยทำแอนิเมชันประกอบหน่อย โอ้โห <laughs> ออกมานี่สมบูรณ์เลยนะครับ นี่คือยุคของ เอ ไอ จริงๆนะครับ หรืออย่างใน Google Meet นะฮะ เวลาคุณประชุมอยู่เนี่ย ภาพของพื้นหลังที่คุณลบ background ในบ้านคุณออกเนี่ยนะฮะ ตัว เอ ไอ ก็สร้างพื้นหลังได้ คุณสามารถระบุได้ว่าอยากได้พื้นหลังเป็นภาพแบบห้องสมุด อยากได้เป็นสำนักงาน อยากได้เป็นห้องประชุมแบบไหน แล้วที่สำคัญคือในระหว่างที่ประชุมอยู่เนี่ย คุณให้ เอ ไอ ช่วยจดโน้ตให้คุณได้ด้วย บันทึกโน้ต แปลงเสียงเป็นข้อความทั้งหมดที่จดไว้บันทึกเอาไว้ โอ้โห สะดวกเลยนะฮะ ใน Google Chat ก็สามารถเปิดระบบ Workflow นะครับ มาดูกันได้ว่าตอนนี้เราทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ ดูเป็นโปรเจกต์ได้เลย แล้วก็เชื่อมโยงกันว่าตอนนี้ Workflow ไปถึงไหนแล้ว <laughs> อีกหน่อยเนี่ยไม่ต้องทำอะไรกันแล้วล่ะ ผมว่านะ แต่มี เอ ไอ กันใช้งานกันหมดนะ <sighs> ว่าแต่ช่วงนี้หิวข้าวแล้ว เอ ไอ ตัวไหนวิ่งไปซื้อข้าวให้ผมกินได้บ้างเนี่ย
ล้ำหน้าโชว์